ตั้งใจมาอบรมในครั้งนี้เลยยกมือ เออถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปเลยนะมีงบประมาณเราจะได้ไม่ต้องให้ไป ถือว่าไม่ให้ความร่วมมือ ดีมากค่ะถือว่าไม่โกหกตัวเองเนาะไม่ได้ตั้งใจแต่ทำไมมา สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าเป็นหัวหน้าเขาเนาะเออเออดีเว้ยหัวหน้าอย่างนี้ก็ได้เหรอลูกน้องไม่มากูมาเอง ขอบพระคุณหัวหน้ามากเลยนะคะหัวหน้าที่เสียสละมากๆเลยเออหัวน้องหัวน้องลูกน้องคงติดประชุมนะคะถ้าอย่างนั้นขอถามอีกทีค่ะ ถ่ายวิดีโอไว้ให้คนที่เขาจัดงานนี้ชื่นใจ ใครที่ตั้งใจมาอบรมในวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มยกมือ เออ ดัดจริต ทำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่งกินข้าวยังบ่นอยู่เลย อีที่บ้านมันก็เป็นลังไหนก็ไม่รู้นะโอ้โห งัวมันเข้าคอกหรือยังก็เนอะมันเอาข้าวให้หมากินหรือยังมันนะไอ้หามันจะกลับบ้านแล้วลูกมันจะอยู่กับใครวะเนี่ย บ่น เนี่ย นะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะคนเราทุกคนเป็นลูกศิษย์อาจารย์เจเจ ต้องดัดจริตทุกคน ทำไมต้องดัดจริตอ้าวถ้าไม่ดัดจริตมา หนูจะอบรมใคร เก้าอี้หรือโต๊ะหรือไม่ใช่เนาะคนเราทุกคนมีความดัดจริตในตัวเองเราทำทุกอย่างเนี่ยถูกใจตัวเองทั้งหมดไหมคะ ไม่มีทางที่จะทำถูกใจบางวันเรายังไม่ถูกใจตัวเราเองเลยใช่ไม่ใช่ นะคะเออ เออบางวันยังกัดตัวเองเลยไม่รู้เหมือนกันตื่นเช้าขึ้นมาโอ้ส่องกระจกโอ้อีหาย เออทำไม มาอย่างไงวะเนี่ย เขียนคิ้วทีโอ้โห ทำไมหนังกูย่นอย่างนี้วะเนี่ย ทาปากทีอะไรทีบางทีเรายังไม่พอใจตัวเราเองเลยและนับภาษาอะไรจะไม่จะคนอื่นจะมาทำอะไรให้เราพอใจได้ทั้งหมดจริงไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้นเมื่อดัดจริตมาแล้วเราต้องทำพวกเราให้ดูดีมาแล้วต้องได้ประโยชน์จริงไหมคะ เออมาแล้วอย่าปล่อยให้เหงื่อทุกหยดอย่าปล่อยให้เวลาที่เราเสียไปตรงนี้มันเปล่าประโยชน์นะคะและยิ่งสำคัญคือโดยเฉพาะ สำนักงานที่เขาทุ่มเงินมาให้เราในวันนี้อย่าให้เขาเสียประโยชน์นะคะนึกถึงอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ยกย่องว่าตัวเองดีเด่นอะไรนักหนานะคะจริงๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดของมหาลัยปิดแล้วนะคะเราก็อยากพักผ่อนเหมือนกันอันที่จริงนะคะแต่พอเขาติดต่อไปเฮ้ย เราไปเป็นวิทยากรทั่วประเทศนะคะ หนูกับเด็กๆรับเป็นวิทยากรไปทั่วประเทศไปไปเกือบทุกจังหวัด และนี่จังหวัดเราเองอะ เราจะไม่ทำได้ยังไง นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากมาพัฒนาอยากมาสร้างรอยยิ้มอยากมาเจอพี่น้องของเราที่เป็นจังหวัดของเราเพื่อที่จะได้มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็เลยเป็นเวรเป็นกรรมที่เราต้องมาเจอกันในวันนี้นะคะอย่างแรกเลยที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เจเจต้องดัดจริต ไปที่ไหนลูกศิษย์หนูมีทั่วประเทศนะถ้าไปเจอแบบนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์เจเจแน่ๆเพราะอะไร เวลานั่ง มีสง่าราศีไหม ไม่มี เราต้องเป็นดัดจริต ในการนั่งให้สวยงามทุกคนดัดจริตนั่งตัวตรงยืดอกขึ้นมาค่ะ นั่งยืดตัวขึ้นมาเออเอานมตั้งขึ้นมา <laughs> นมไม่มีก็ดันขึ้นมานั่งตัวตรงไว้นะคะ เอออย่างนี้ดูดีขึ้นเวลาเขาเดินมาแล้วเวลาสมมติว่าผู้หลักผู้ใหญ่มา เอ่อเปิดมาปิดงานเราเนี่ยหนูขอนะคะมาปุ๊บดัดจริตเลยนะนั่งตัวตรงสวยงามหลังอย่าพิงเก้าอี้เอาหลังออกมาจากเก้าอี้นิดนึง ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาหลังคือพอพิงเก้าอี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มไหล <laughs> เดี๋ยวหลับนะคะเอาหลังออกมาจากเก้าอี้นิดนึงและนั่งตัวตรงๆและลองปรบมือให้หนูดูปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้ <laughs> เร็วขึ้นหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เวลาปรบมือนะคะเดี๋ยวจะสอนให้ปรบมือเดี๋ยวจะสอนวิธีปรบมือแบบบุคลิกแบบดัดจริตนะคะเวลาเข้ามาเปิดงานของเรานะคะเวลาปรบมือทำตามแม่นะลูก <laughs> ตอนนี้ถือว่าเป็นลูกศิษย์นะคะนี่คือแม่ ทำตามแม่นะคะเอามือซ้ายขึ้นมาไว้ระหว่างอกยกมือซ้ายขึ้นมา แบไว้แบบนี้นะคะเล็กน้อยและนำมือขวา ตีไปที่ตรงกลางฝ่ามือซ้าย เออ ตีแบบนี้ตีเรื่อยๆเยี่ยมมาก และเพื่อความสวยงาม ให้แยกนิ้วชี้ออกให้เล็กน้อยนะคะตามความดัดจริตของเราเองและปรบมือ ห้ามปรบมือแบบคนแก่ไปวัด ดีไหมอย่างเงี้ย คนแก่ไปวัดเวลานั่งไหว้พระเห็นไหมคะมือตัวเองยังจะไม่ไหวแล้ว แล้วเรามาปรบมือแบบคนแก่ไปวัดไม่เอาต้องปรบมือแบบดัดจริตแบบที่เจเจสอนปรบมือ เออแยกนิดหน่อยแยกนิ้วชี้ออกเล็กน้อยเพื่อความดัดจริตปรบมือ นี่ เห็นไหมบุคลิกดีมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะนั่งตัวตรงบุคลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่งและเวลาพวกเราไปประชุมกับจังหวัดอื่น ลองไปดูได้เอาสิ่งที่เจเจสอนไปใช้เขาจะดูว่าโอ้ ทำไมพวกเราคนนครสวรรค์ในกลุ่มเราเนี่ยทำไมบุคลิกดีจังเลยไม่ต้องไปที่อื่นหรอกแค่ไปประชุมหมู่บ้านแค่ไปประชุมอำเภอตำบลของเราและปรับบุคลิกภาพของเราให้ดี เคยเห็นไหมคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานายกมั่งนายกอบตพวกอบตเนี่ยเนาะ บางคนเข้ามาพวกนั้นเนี่ยยิ่งดัดจริตเยอะ ใช่ไม่ใช่ มีอยู่ในนี้มั้งไหม ไม่มีนะ อันนี้เราไม่ได้นินทาเรายกตัวอย่างเนาะยิ่งดัดจริตเยอะยังไงพอไปถึงอ๋อเชิญท่านนายกนั่งค่ะ นะเขาก็ดัดจริตของเขาเป็น ตอนที่จะเลือกตั้งนี้เป็นไง โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีโอ้ดัดจริตมาอย่างดิบดีแต่พอเลือกตั้งได้แล้ว อ้าวว่าไง มาทำไมล่ะแก เดือดร้อนอะไรนักหนาล่ะ ใช่ไม่ใช่ ที่อื่นเนาะไม่ใช่จังหวัดเราเนาะ เดี๋ยวเราตายไปพร้อมเรียงกัน ติดคุกไปพร้อมกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะยังไงก็แล้วแต่นะคะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เจเจตอนนี้รับเป็นลูกศิษย์อยู่นะคะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เจเจต้องดัดจริตเป็นได้ไหมคะ เสียงมันแค่นี้ อ๋อต้องให้มันกระชับเราถึงจะอายุ เท่านี้แล้วเราก็สามารถที่จะพูดเสียงดังได้ใช่ไม่ใช่นะคะส่วนพี่น้องของเราถ้าได้คือให้พยักหน้า โอเคนะฮะ ถ้าเป็นลูกศิษย์เจเจแล้ว ทำดัดจริตตลอดไปได้ไหมคะ จริงหรือ แน่นะ อย่ายั่วนะ เรารักกันชอบกันด้วย